พูดไปเลยค่ะ
ครับวันที่ 25 ถึง 27 สิงหาคมนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับชาวศรีสะเกษและจังหวัดข้างเคียงทุกท่านนะครับมางาน Sound of ศรีสะเกษซึ่งจะเป็นงานรวมพลคนศิลปะนะครับโดยเฉพาะด้านดนตรีนะครับที่จะมาร่วมกันแสดงผลงานร่วมกันมีจัด Exhibition นะครับบอกเล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของความเป็นเมืองดนตรีศรีสะเกษนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าจังหวัดศรีสะเกษของเรามีค่ายเพลงกว่า100ค่ายเพลงนะครับมียอดวิวเพลงหลายๆเพลงรวมกันเนี่ยกว่า พันล้านวิวนะครับแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยเราจะมี Creative Market นะครับซึ่งจะรวมของดีๆที่เป็นของสร้างสรรค์นะครับเป็นเมนูเก๋ๆที่ท่านไม่สามารถหาที่อื่นได้นะครับมารวมกันกว่า 70 ร้านค้านะครับที่บริเวณหลังสถานีรถไฟบริเวณวงเวียนน้ำพุนะครับตลอดงานเนี่ยก็จะมีดนตรีนะครับมีการเสวนาเรื่องการสร้างเมืองศรีสะเกษไปสู่การเป็นเมืองดนตรียูเนสโกนะครับรวมไปถึงการโชว์วงโยธวาทิตเรียกน้ำย่อยก่อนเดือนธันวาคมนี้ที่เราจะมีการจัดการแข่งขันโยธวาทิตโลกนะครับแล้วก็จะมีเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีจำลองนะครับมาตั้งไว้ให้เด็กๆของพวกเราได้เล่นกันนะครับบริเวณแถวๆสถานีรถไฟเมืองศรีสะเกษครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ